สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม World of Sword 2 ครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ MMO สไตล์จีนกำลังภายในเนาะ ตอนนี้เนี่ยเปิดช่วง beta test บน store ไทยนะครับ ตัวเกมก็จะมาพร้อมภาษาไทยเลยด้วยใครที่อยากจะเข้ามาร่วม test เนี่ยจะต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะ ตัวเกมมันจะมีการจำกัด ID ด้วยนะครับ หลังจากที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็รีบๆไปลงทะเบียนกันละกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับลิงก์ในส่วนของการสมัครเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยดีกว่านะครับ ตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ภาพสวยน่าเล่นทีเดียว นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครที่ผมได้ทำการสร้างไว้ก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองเล่นนะ คือสร้างตัวละครไว้นะครับ กลัวแบบว่าจะเข้ามาเล่นไม่ได้ก็เลยสร้างไว้ก่อนนะครับผมประมาณนี้นะครับ ภาพสวยทีเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่ามันมีอาชีพอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ กดเข้ามาตรงบวกตรงนี้เลยนี่
漠漠
ภาพสวยน่าเล่นทีเดียวนะครับ
城，无声斩叶。
นี่ครับผม
师傅说的，
ในส่วนของสายอาชีพทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนับก่อนนะ1
我听懂了。
2 3 4 5 6 7 มี 7 สายอาชีพนะครับ แล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะครับเนี่ยเป็นตัวละครชายหนุ่มนะครับผมนี่ไง เป็นหญิงสาวนะครับนี่แล้วก็มีตัวโลลิด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวโชตะด้วยนะครับผมนี่ฮะประมาณนี้ครับผมเป็นเด็กน้อยเลยนะครับ เด็กน้อยผู้ชายนะประมาณนั้นนะครับผมก็ใครที่ชอบแบบไหนยังไงก็ลองเลือกดูนะครับ ที่สำคัญเกมมันมาพร้อมภาษาไทยนี่แบบคือเล่นง่ายมากเลยนะครับ ผมเข้าใจได้ง่ายนะครับ ประมาณนั้นอ่ะโอเค ต่อมาครับ
苍山洱海枯荣镜，
อันนี้นี่ อีกอาชีพหนึ่งนะครับผม
落月浮云阴人生。
ตระกูลต้วนนะฮะ มันเรียกเป็นตระกูลเหรอเนี่ยเนี่ยมีเป็นธาตุด้วยนะครับธาตุน้ำนะครับอันนี้ ก็ลองสลับสับเปลี่ยนดูครับว่าเราชอบตัวแบบไหนยังไงนะครับ ต่อมาครับผมนี่ราชาสวรรค์
锄强扶弱，方为侠义之本。
อันนี้จะถือเป็นทวนเนาะ เสียดายเสียงภาคมันไม่ใช่ภาษาไทยไงแต่ก็ไม่เป็นไรฮะดีกว่าไม่มีภาษาไทย ต่อมาครับผมนี่
唐门双母，
สำนักถัง
自然是剑剑穿心。
นี่ ผมเล่นตัวนี้นะครับผมที่ผมสร้างไว้อะ ต่อมาครับนี่งอใบ
知音难得，这曲情音，
นี่สวยเลยทีเดียวเชียว
不知何人能懂。
นี่ สลับสับเปลี่ยนนะครับ ตัวผู้หญิงผู้ชายเนาะโลลิก็ว่ากันไปนะครับโชตะอะไรอย่างนี้ ต่อมาครับนี่นินจาสวรรค์ครับผม
快过我的刀，
ปึ๊บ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 นี่
送我说。
ประมาณนี้เอ้ยชุดเท่ว่ะ ใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของชุดนะฮะต่อไปครับสุดท้ายเลยฮะบูตึงครับผม
人法地，
อันนี้มันเหมือนมันไม่ได้เรียกว่าเป็นสายอาชีพเนาะมันเรียกเป็นพรรคมากกว่านะครับผม
地法天，天法道，道法自然。
ประมาณนั้นนะฮะ เกมสไตล์จีนเนาะ นี่อ่ะทีนี้เดี๋ยวพอสมมุติเราเลือก ในส่วนของสำนักเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ครับยืนยันเลือกนะฮะแล้วก็มันก็จะมีให้เราแบบว่าปรับแต่งหน้าตาตัวละครนะครับผม ทรงผมอะไรประมาณนี้นะครับเปลี่ยนช่วงเป็นชื่อนะฮะเนี่ยปรับแต่งได้นะครับในส่วนตรงนี้นะฮะก็ทำการปรับแต่งได้เลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมปรับแต่งผมจะเอาตัวนั้นนะฮะก็สร้างไว้แล้วนะครับก็จะไปเลือกเล่นตัวนั้นเลยนะครับยังไงก็ลองเลือกดูแล้วกันใครที่เล่นนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจะกลับไปที่ตัวเดิมนะครับที่ผมได้ทำการสร้างไว้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยมาจัดไปครับก็กดเข้าเกมไปเลยครับผม ชื่อ ไปดูบรรยากาศตัวเกมพร้อมๆกันเลยนะครับ จริงๆก็เคยแนะนำไปแล้วแหละในส่วนของเวอร์ชันที่มันเป็นภาษาจีนนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นเวอร์ชันภาษาไทยไงนะครับผม ก็ Open Beta อีกไม่นานหรอกนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะเอามาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับมาแล้วครับนี่บรรยากาศเนาะ เป็นเรื่องราวต่างๆนะครับก็อ่านไป นี่เอ้ยภาพสวยทีเดียวเลยนะเนี่ย ว้าว นี่ฮะเรียบร้อยครับผมอ่ะเคลื่อนที่ครับผม โอ้ภาพสวยภาพสวย โอเคครับไปเลยฮะ จริงๆข้ามได้นี่หว่าข้ามไปเลยแล้วกัน ข้ามไปเลยฮะข้ามด่านไปเลย <laughs> เข้าไปข้างในตัวเมืองเลยดีกว่านะครับไม่ต้องให้มันสอนอะไรมากเพราะว่าเกม MMO พวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะไง เคลื่อนที่นะครับแล้วก็โจมตีอะไรเงี้ยมันก็ สอนแบบทั่วไปอยู่แล้วนะครับผม มาแล้วครับนี่เข้ามาแล้วข้างในตัวเมือง โอเคนะฮะนี่ครับตามนี้ครับผมมุมกล้องนะครับก็ หมุนได้นะครับซูมเข้าซูมออกได้แบบนี้ครับผมเนี่ยดูหน้าตาตัวละครแบบนี้เลยนะครับผม นะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอดูในส่วนของ setting ก่อนนะฮะว่ามันมีอะไรให้เราปรับหรือเปล่านะครับอันไหนวะ อันนี้หรือเปล่าบวกเข้ามาไม่ใช่แฮะ setting อยู่ไหนเอ่ยกดเข้ามาดูตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง setting นะครับกดเข้ามาดูหน่อยสิ ภาพนะครับเอาแบบ HD เลยอ๋อมีติ๊กไว้ด้วยนะบอกว่าเปลืองแบตนะครับผม <laughs> โอเคแล้วก็แสดงผู้เล่นเอาแบบสูงสุดไปเลยนะฮะแล้วก็เลือกนะครับ เลือกฉากเลือกอะไร ก็ลองเข้ามาดูนะครับปรับเปลี่ยนดูเนาะ อันนี้ก็ภาพแบบเต็มที่แล้วนะครับ แชทฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับผมโอเคเอาตามนี้แล้วกันนะฮะก็ภาพก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับก็ดูสวยขึ้นนะฮะ นี่งดงามขึ้นนะครับผมโอเคทีนี้ตัวเกมก็จะมีในส่วนของการรับ quest นะครับด้านซ้ายของจอตรงนี้กดติ๊กไปแล้วก็รับ quest เลยนะครับผม
前方便是临安城。
กดข้ามไปได้นี่ โอเคเรียบร้อยครับผม ไปต่อครับผม เกมมาเล่นก็ค่อนข้างง่ายนะครับก็จะเป็นแนวแบบ MMO พิมพ์นิยมทั่วๆไปที่มันมีให้แบบกด quest เล่นแบบสบายๆนะครับผม แต่คือภาพมันสวยจริงเนี่ย แต่ค่อนข้างกระตุกเหมือนกันนะ
臭流氓，
โอเค
不要脸！
哟，
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวครับผมเนื้อเรื่อง
小美人，
cutscene ของตัวเกมนะฮะ
说谁不要脸呢？
กดข้ามไม่ได้อะต้องดูนะครับตัวเกมมันบังคับให้ดู
再说，哥哥我可是带你去万福享福啊！
想你个大头鬼！
哟，敬酒不吃吃罚酒，
เอา คุยกันไปฮะ
跟我上，别让他们跑了！
โอเค เรียบร้อย เสร็จสิ้นครับผม โอ้ เข้ามาสู้เลยนี่หว่า ในส่วนการต่อสู้นะครับ ผมไม่ได้กดอะไรนะ อันนี้คือมันสู้อัตโนมัติเลยนะครับ ดูดิ skill นะฮะ จัดเต็มทีเดียวนะ นี่ โอเคเลย นี่เรียบร้อย เสร็จแล้ว ประมาณนี้ครับผม โอเค เสร็จแล้ว quest นี้ก็ไปต่อ รับ quest ต่อไป ปึ๊บ
今日不见。
โอเค รับรางวัลครับผม ปึ๊บ
哎，听说了吧？
กดข้ามออกมา ต้องซูมออกฮะ ผมชอบแบบ ระยะไกลๆมากกว่านะครับ
哟，
มันมองเห็นแบบโดยรอบมากกว่า
少侠打哪来？
ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ปึ๊บ กดรับรางวัลครับผม นะ ตอนนี้เลเวล3เลเวลก็ถือว่าไม่ได้แบบอัพรวดเร็วเท่าไหร่นะ โอเค ไปต่อครับผม ชึบ กดรับไป เรียบร้อย เฮ้ย อันนี้มันให้ทำอะไรวะเนี่ย ทำไมหลายอย่างจังเนี่ย โอเค สำเร็จแล้ว เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาดูตรงซองจดหมายก่อน มันจะมีของมาแจกนะฮะ โอเค รับไว้ก่อนครับผม รับไฟแนบ ลบจดหมาย โอเค มีแค่นี้ มีของแจกนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆไหนดูซิ มีอะไรอีก เช็คชื่อเปล่า เช็คชื่อ โอเค เรียบร้อยครับผม มีของมาแจก อันนี้ต้องซื้อครับ เติมเงิน อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ยังรับไม่ได้นะฮะ กดเข้ามาดูฮะ อะไรที่มันเป็นแดงๆอ่ะนะครับ เผื่อมันมีอะไรแจกไง โอเค กดออกไป อันนี้ล่ะ ปึ๊บ โอเค ยังไม่มีอะไร แล้วก็หอสมุดวิเศษ อันนี้ขายของครับผม ไม่รู้ว่าเติมเงินได้หรือยังนะ แต่เห็นมีขายของแล้ว ช่วงเทสอยู่ไง ก็เลยไม่แน่ใจว่าเติมได้หรือเปล่า โอเค ไปครับผม
找人？
ข้ามไป ก็ผมจะไปแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศแบบคร่าวๆนะฮะ มันก็ไม่ได้เล่นยุ่งยากไง อันนี้ใส่ชุดใช่ไหม ตีตราครับผม ฟึบ ได้ชุดใหม่มา โอเค แล้วก็สวมใส่ ฟึบ สวมใส่แล้วใช่ไหมเนี่ย รับรางวัล โอเคฮะ ชุดมันเหมือนมันไม่ได้เปลี่ยนนะเนี่ย ชุด อ๋อ นี่ไง ใส่อยู่นี่หว่า ใช่ไหม ชุดนี้ป่ะ ไม่ชัวร์ <laughs> ผมไม่ได้สังเกตตอนที่แบบเข้ามาตอนแรกเลยฮะ แต่น่าจะมีเปลี่ยนอยู่มั้ง โอเค เรียบร้อยครับผมไปต่อฮะ ก็ณตอนนี้เนี่ยคนอาจจะเล่นไม่เยอะนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงเบต้านะครับ ช่วง beta test นะฮะ คือมันจำกัดคนเข้ามาเล่นด้วยนะครับผม ดังนั้นก็จะเห็นบรรยากาศแบบดูเหมือนจะเงียบเหงาเนาะ ได้ของมาใหม่ กดใช้ครับผม ใช้อย่างเดียว นี่ สวมใส่เลยปึ๊บ เรียบร้อย ความสามารถเราก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ พลังต่อสู้อะไรอย่างนี้ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ไหนดูแผนที่สิแผนที่ก็สามารถขยายใหญ่ได้นะครับ กดติ๊กในแผนที่ด้วยนะ กดติ๊กนะครับ กดติ๊กให้มันวิ่งไปทางไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเรียกให้มันไปหาแบบ NPC ตัวไหนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับผม โอเค ตรงนี้นะครับ เคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อ รับ quest ฮะ
找我？
โอเค ต่อสู้แล้วใช่ไหมเนี่ย หรือเปล่า นับถอยหลังอยู่ โอเค ลุยเลยพวก อ้าว ไม่ใช่ ผมไม่ได้สู้ เหมือนจะอุ้ม โอเค เรียบร้อย ทำไงวะเนี่ย มันให้ทำอะไรวะเนี่ย ระวังคนรับใช้ quest นี้คืออะไรเนี่ย ผมไม่ได้อ่านด้วยนะ ประเด็นนะ หรือว่าต้องออกจากตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อน เสร็จแล้ว โอเค เรียบร้อย คืองงๆนิดนึงอ่ะ ไม่ได้อ่านด้วยไง
我来不过打发时间，
<coughs> โอ้โหหล่อเชียว
不想竟有意外之喜。
โอเค เป็น cutscene นะครับ ข้ามไม่ได้ครับ บังคับให้ดูแต่เขาทำ cutscene ออกมาค่อนข้างสวยเลยนะฮะ
既然饶娘不在，那我改日再来吧。
โอเค เรียบร้อย ไปครับผม โอเค เสร็จแล้ว ไหนดูตรงตัวละครสิ นี่ อันนี้คือตัวละครเรานะครับ แล้วก็มีของสวมใส่ที่ใส่อยู่นะฮะ แล้วก็มีพวกเนี่ย การอัพเกรดอะไรด้วยนะครับ อัพได้หรือเปล่าไหนดูสิ ยืนยัน อ้าว อัปเกรด ลองดูก่อนนะ อัพได้แล้วนี่หว่า นี่การอัปเกรดคืออย่างนี้ครับผม โอเค นี่ไง จัดไปนะครับ จริงตัวเกมมันยังไม่ได้สอนนะ แต่ว่าอัพไปเลยแล้วกันนะครับ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill นะครับ ตามนั้นนะฮะ ไปต่อ
哎呦，
ปึ๊บ
少侠。
โอเค เอาแล้วครับ สู้แล้วครับ คือมันจะเป็นการสู้แบบต่อสู้ไปตามเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย สกิลถือว่าโอเคเลย ประมาณนี้มีของ drop ด้วย ของเข้าตัวหรือเปล่าเนี่ย โอเคเสร็จแล้วนี่
哎呀，要命呐！
ใส่ครับผมไม่รู้ได้อะไรมาบ้างครับ กดใส่ไว้ก่อนครับ นี่กดเปิดแล้วก็กดใส่ไปเลยสวมฟึบโอเค อันนี้ล่ะ ตีตราได้แต่ว่าต้องเป็นเล30เลเวลเลเวล30หรือเปล่า โอเค ใช้ครับผม ปึ๊บ ใส่ได้ไหม สวม โอเคได้ด้วย ร้านนี้ร้านอื่นอ่ะ อันนี้ด้วย ยังไม่ถึง30เลเวลเลยคืออะไรจะสวมได้แล้วเหรอ
回来了。
ก็ใส่ไปก่อนรับรางวัลครับผมใช้ให้หมด มีอะไรให้ใช้ก็ใช้ให้หมดเลย ตัวละครเราจะได้แบบเก่งๆขึ้นนะครับผม อันนี้สวมเลย โอเค สวมได้นะฮะ สรุปก็คือสวมได้หมดเลย
这名字真好听。
ปึ๊บ โอ้บรรยากาศสวยว่ะ สวยงามนะ สวยงาม ถือว่าโอเคมาก เนี่ย โอ้โห โอเคเลยแหละนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้เนี่ยผมเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูก่อนนะครับ ในช่วงเบต้านะ อาจจะไม่ได้แบบมีอะไรมาให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับผมเป็นช่วงแรกๆของตัวเกม ยังไงก็ใครที่แบบว่าสนใจอยากจะลองโหลดไปเล่นดูนะครับสำหรับตัวเกมนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้น
我叫白秋灵，
นะครับว่าจะต้องทำการ
你叫我小白就好了。
สมัครลงทะเบียนก่อนนะครับ ถึงสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผมมันจะมีลิงก์โหลดมาให้อยู่นะครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ รีบหน่อยนะรีบๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะจำกัดด้วยนะครับผม โอเค ก็ เอาให้ดูแบบคร่าวๆประมาณนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเกมเนาะยังไงก็ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไว้เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าตัวเกมมันเปิดอีกทีเมื่อไหร่นะครับ เปิดตอน Open Beta เมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาแนะนำแล้วก็เอามาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไว้จะลองเล่นให้เยอะกว่านี้นะครับผมเอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไปแล้วสวัสดีทุกคนครับ